だとか無駄だとか言った言葉は聞き飽きたし。よく見たら、やれやれ。もっと趣味が悪くなるんだからな。顔面の形の方が。
ลาวาบัก บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire PUBG Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง VIP Server และ ID Pass เรทสูงถึง 7.5 แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Pariwat เอง วันนี้นะครับเราอยู่ใน map A Universal Time นะครับผมเป็น map jojo นั่นเองเนาะสำหรับใครที่ติดตามผมจาก Funky Friday เนี่ยก็อาจจะเห็นผมลงแบบนี้บ่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเกมมันเพิ่งเปิดใหม่ๆผมก็จะหา Stand มารีวิวให้ทุกตัวเลยนะครับ ส่วน Funky Friday นะครับถ้ามันอัปเดตผมก็จะทำเช่นกันเนาะไม่ต้องห่วงผมไม่ได้ทิ้งไปไหนหรอกนะครับมาถ้าใครชอบคลิปอันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันไปสำหรับแบบนี้เนี่ยก็เพิ่งเปิดมาใช่ไหมตอนผมตื่น คนเล่นเนี่ย 90,000 คน เกือบแสนอ่ะ เป็น map jojo อีก map หนึ่งที่กลับมาเปิดแล้วคนเล่นเยอะมาก แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเขาทำใหม่หมดนะครับ ถือว่าแจ่มมากฮะ ดูดิ อย่างเช่นระบบต่างๆ อันนี้ผมเวลาเลือดน้อยผมจะเดินช้าแล้วก็จะมีเลือดเต็มหน้าจอเลยเห็นปะ โคตรเจ๋งกล้องอยู่ไหน โอเคกล้องเล่นเคียว อ่ะ แล้วก็ส่วนวิธีหา Stand แบบนี้ไว้ทุกคน ธนูมันจะไม่เกิดเป็นธนูแล้วนะทุกคนเห็นอุกาบาตไหมอ้าวอุกาบาตไม่เกิดเหรอ มีคนเก็บไปหมดแล้ว มันจะเป็นอุกาบาตครับทุกคน ส่วนมากเนี่ยตรงนู้นจะเกิดเยอะกว่าตรงภูเขานะครับเดี๋ยวผมปัก Stand ก่อน ผมไปเก็บมาเยอะอยู่ เห็นไหมเรามาปัก Stand ดีกว่า ดูการปักโคตรเท่ ผมได้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
殉教者らしくあの世に行け。
เฮ้ยพี่ได้ White Snake ว่ะ
ホワイトスネーク。
อู้เสียงเกมดังมาก ดู White Snake White Snake อี ถ้าใครอยาก re Stand นะครับ ก็ทุกคนให้มาตรงนี้นะ เนี่ยมาตรงนี้ จะเป็นที่ re Stand นะครับผมสำหรับ White Snake เนาะ เนี่ยเราสามารถ reset Stand ได้ แล้วก็เราก็สามารถทำเป็นซีมูนได้เช่นกัน ผมขอ re แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวไม่เอเว่นค่อยทำแล้วกันนะ น่าจะทำนานพอสมควรนะครับ ตั้งแต่เกมนี้มีระบบ quest เนี่ย เราก็ทำอะไรกันยากขึ้นนะ อย่างเช่นพวก Stand อย่างเงี้ย พวก Star Platinum The World พวก The World Over Heaven พวกซีมูน พวกเอเว่น โอ้โห อันนี้ทำยากมากครับ กด Z เพื่อวิ่งนะทุกคนสำหรับเกมนี้ แถวนี้ครับก็จะเป็นที่ทำ quest นะ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นที่ทำ quest Star Platinum เว้ย เดี๋ยวผมก็มาสอนทำอีกทีแล้วกัน ถ้าทุกคนอยากได้มันเนาะ กดไลค์ด้วย นะครับ นี่ทุกคนนะอุกกาบาตเกิดแล้วเห็นป่ะตรงนู้นน่ะ นี่เดี๋ยวผมไปเก็บให้ดู เดี๋ยวผมไปเก็บให้ดู เฮ้ย เอ็กซ์ตร้าเล็ก โอ้โห มีคนมี Omnitrix ด้วย โอ้ ตรงนี้ครับ ระบบใหม่ๆทุกคนก็ผู้เล่นเก่าเนี่ยอาจจะงงนิดนึงเนาะแต่เราไปตรงนี้กันดีกว่า ตรงนี้จะเป็นนี่อุกกาบาตเกิด ก็จะเป็นธนู arrow นั่นแหละครับนะ กดเก็บครับกด E เก็บเลย ฮึบนี่เราก็จะได้ธนู arrow มาเนาะฮึบ ขอเก็บก่อน ข้างบนมีดีโอด้วยอ่ะแล้วก็มีดาบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ What เดี๋ยวผมปัก stand บ้างดีกว่านะ ฮึบ ปัก stand ได้อะไร เฮ้ย พี่ได้นิวเคลียร์เหรอ อ๋อได้นิวเคลียร์จริงด้วย ไม่เท่เลยเฮ้ย โลโคตรสูง แล้วประเด็นคือเวลาเราจะ re stand อ่ะเราต้องมาตรงนี้ตลอดเวลาเพราะว่ามันไม่มีลูกแดงแล้ว นะครับ มันไม่มีโลคาคาเกิดเนาะเราต้องไป re ตรง NPC อย่างเดียวนะ โอ้ยเดินช้า มาแล้ว แล้วก็วิธีการหา item ต่างๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นพวกดีโอโบนบ้างเอ่ยมันจะมีโอกาสที่ว่า มันจะมีกล่องเกิดไว้คนดู มันจะเป็นกล่องสมบัติอ่ะเนี่ยเกิดแถวเนี้ยส่วนมากผมจะเจอแถวนี้นะ2จุดนะครับตรงนี้1จุด แล้วก็ตรงนู้นอีกจุดหนึ่งครับมันจะมีโอกาสที่เราจะได้ item แปลกๆด้วยครับผมเคยเอาตัวไก่ไปลองเก็บกล่องดูผมได้ดราก้อนบอลมาลูกหนึ่ง นะแล้วก็ถ้าเราไม่ได้อะไรเลยเราก็จะได้ตังค์แทนครับเนี่ยผมไปเก็บมาได้ตังค์ 25,000 แล้วเนี่ยโคตรเยอะเลย ปัก stand ก่อนอะ
キラークイーン。
คือโลควีนว่ะอ่ะ เราจะสอน trade กันก่อนนะมา วิธีการ trade stand ครับเราต้องมี stand ด้วยกันเองนะสมมติว่าถ้าคุณไม่มี stand คุณต้องไปหา stand มาก่อน ถึงเราจะ trade กันได้อย่างเช่น ผมจะ trade กับกล้องนะครับกด tab trade ไป มันก็จะบอกว่ามี stand อะไรบ้าง Killer Queen กับดาวเราสามารถเอา arrow ยัดเข้าไปตรงนี้ได้ถ้าเรามี item อยู่ในตัว แบบนี้ครับเห็นไหม เรากด Accept ปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้สีเขียวถ้าเรากดยอมรับนะนี่เราก็จะแลกกันเห็นไหม เฮ้ยดาว trade ได้แล้วเหรอมา แต่ก่อนมัน trade ไม่ได้เนาะทุกคนลองดูเอฟเฟกต์ตัวนี้ดิกด F โอ้ สวยมากโอ้ย ผมชอบท่ามันอะไปเลยดาบมังกรโอ้ย โอ้ยไกลมาก ตายเลย นะครับ ส่วนระบบแก๊งเนี่ยรู้สึกก็ยังไม่มีเนาะแล้วก็ setting ก็ยังมีแหละปิดรำคาญเพลงจัง อันนี้จะเป็นเมนูตรงนี้ก็จะเป็นระบบ quest นะครับ แล้วก็แบงค์ผมมีโดไดรี่อยู่ว่าพูดถึงโดไดรี่ไม่ได้แล้วกล้องอ่ะรับหน่อย เอา มาเอามาก็ได้ เดี๋ยว โชว์ตัวโกเอพิเลนเลเควมก่อนมันก็ตัวพี่ไม่ใช่เหรอ <laughs> รู้สึกว่าถ้าเราจะเป็นเลเควมของตัวนี้เราต้องกด J ใช่ปะ
これがレクイエム。
จี้สัตว์สวยมากอะไรครับเนี่ย ว้าว เจ้าได้ตายไปแล้ว
全てはもう終わっている。無駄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 
โว้ย
今だ、どうだ、無駄。
combo เจ๋งดีครับ มันมี beatdown ด้วยนะ เราต้องเลือดน้อยก่อนทุกคนเราถึงจะ beatdown ได้นะครับ แต่ NPC ตีคนไปไหนแล้ว ไม่มีแล้วเหรอ เอาตายหมดแล้ว <laughs> ตายหมดแล้ว โอเค ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน Stand ก่อน ที่เปลี่ยน Stand อยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ ability storage ผมมี The World อยู่ ใช่ อ่ะ ฮะเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไร โอ้ยผมรำคาญในช่องนี้ยังเลย ผมอยากจะทิ้งมันนะ แต่มันทิ้งไม่ได้ กด Y นะครับทุกคน
片をつけるザワールド
มาดูครับ เฮ้ย
ロードローラーだ。
โว้ย
無駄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 。
止まった時の中は一人、このディオだけだ。
โคตรเท่ครับ เก๊กได้ด้วย
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
ใช่เป็น damage ที่แรงมากครับ ท่านี้ต้องกะระยะดีๆนะ กด B เพื่อดูดเลือดครับ
馴染む、実に馴染むぞ。
อ่าฮะ โอเค มา ได้เวลาแล้วเว้ยทุกคน ได้เวลาแล้ว ได้เวลาที่จะ ปักธนู เอ้ย ไม่ใช่ สมุดดีโอไงล่ะ ดูซิมันจะทำได้ไหม นี่ ถ้าเราจะทำ quest อ๋อ นี่ไง มี quest อยู่ มี quest อยู่ ถ้าเราจะทำ The World Over นะครับ เราต้องหา Dio Bone แล้วก็ฆ่า Dio ด้วย The World แล้วก็ kill Player ด้วย The World 40 โอ้จีสัตว์40 ตัวกล้อง อุ้ยทำยากนะเนี่ย 40 คนเลยนะ I have your bone อ๋อมีเนาะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปทำ เพราะว่ามันอาจจะเยอะเกินไป ตอนนี้นะ เอา quest มีอะไรบ้างนะ ฆ่าบอสอีกแล้วครับ แล้วก็ ใช้ ไอ้นี่ใช้ Dio Bone กับ The World ไอคนน่ะไม่เท่าไหร่หรอกครับ ไอเรื่องการฆ่าคนเนาะ เพราะว่ามันฆ่าง่ายอยู่แล้ว ทุกคน แล้วก็ส่วนบอสดีโอเนี่ย รู้สึกว่าจะเกิดแถวนี้นะ เนี่ยบอสดีโอจะเกิดแถวนี้ แถวนี้จะมีบอสเกิดนะ เกิดแล้ว เกิดแล้ว บอสเกิดแล้ว เกิดแล้ว
無駄なこと。
มา ได้เวลาแล้วทุกคน
無駄なこと。ザワールド。これがザワールド。
อ้าว
止まった時の中は一人、このディオだけだ。
45 มา
無駄なこと。
สู้เลย สู้เลย สู้เลย
くそ。無駄なこと。
สวยสวยสวย
無駄なこと。これがザワールド。
หลบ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 อย่า
無駄なこと。
ถ้าเราเอาตัวอื่นมาตีผมว่าตีไม่ได้นะเราต้องเอาตัว quest มาตีครับอย่างเช่นเรามันบังคับให้เราเอา The World มาตีเราก็ต้องเอา The World มาตีนะเราจะแต่ว่าเราให้เพื่อนช่วยได้ครับ เฮ้ยมันลงเลือดใส่ผมโดนเหรอ
止まった時の中は一人、このディオだけだ。
เฮ้ยเราต้องอยู่เวลาแล้ววะ กด J ปะวะ มันไม่ได้ กด G ได้
無駄なこと。
これがザ・ワールドだ。
無駄なこと。
เฮ้ย
これが
อุ้ยแลกกันว่ะโอ้โอ้รูพุงเลยโอ้พุนเลยโอ้เป็นรูเลย
無駄なこと。
เฮ้ยพี่อยากดูเลือดอ่ะ โอ้พี่จะตายแล้ว เออได้ละ ดูดเลือดดูดเลือด
無駄なこと。
ไม่ต้องลงก็ได้ไม่ต้องลงก็ได้ตีเลยตีเลย ได้อยู่ได้อยู่สู้ได้อยู่ ที่หายแล้วมันจะเวลา วิ่งมาใครเอ้ย
無駄なこと。
โอ้อุ้ยโดนพี่ด้วย มันดูดเลือดมันดูดเลือดไม่โดน เรียบร้อยพี่ดูดเลือดได้
実に馴染むぞ。
โอเค
無駄なこと。
เฮ้ยพี่อาจจะลดโรลเลอร์ได้นะ ฆ่ามัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยแย่แล้วพี่ตาย
ロードローラーだ。
ตายปะเนี่ย
止まった時の中は一人。
ไม่ตายไม่ตายพี่รอดพี่รอดพี่รอดรอด เรียบร้อยบอสตายครับ ประมาณนี้เลยโอ้โหเกือบตาย มาก็ดูก่อนที่ผมจะไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิว Stand ตัวหนึ่งเว้ยผมจะรีวิว Stand Star Platinum The World นั่นเองนะ ตัววิธีการทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาสอนทำในคลิปหน้านะครับ นี่ Star Platinum The World นี่ตัวนี้เลย อ๋อนี่ตัวนี้ผมทำนานมาก ทำนานจริงถ้าคนขี้เกียจทำอย่างผมเนี่ยมาทำก็อาจจะนานนะถ้าคนอื่นเขาอาจจะไม่นานก็ได้กด E ก็เป็นการต่อยรัวเนาะ เนี่ยเวลาต่อยมันจะมีหมวกขึ้นบนหัวด้วย <laughs> กดตัว R ล่ะเป็น Heavy Punch นะ ไม่ไง กดตัว T ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงด้วย ต่ออยู่เฉย ถ้าไม่มีอะไรเงียบกิ๊บเลยตัว Y อ่ะ ตัว Y ก็ไม่มีอะไรเอ้า <laughs> ตัว F เป็นหยุดเวลา
スタープラチナザワールド。
ตัว G เป็นท่าทุบพื้น
こいつを食らいな。
นี่ แล้วก็ตัว H ตัว H เป็นบีดดาวแต่ว่ายังใช้ไม่ได้ เพราะว่าเราต้องเลือดน้อยก่อน ตัว V ก็จะเป็นการวาร์ป ตาม cursor เมาส์ไอ้ตัว C ดิ มา อ๋อตาม cursor เมาส์ไม่ได้เหรออ๋อต้องวาร์ปแบบ shift lock เอาเหรอโอเค ตัว B จะเป็นการกินน้ำเพื่อเพิ่มเลือดครับตัว
やれやれ。
N พูด
諦めるんだな。
ทาเก๊ก โคตรเท่ อ่าฮะ ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราต้องเลือดน้อยกันก่อนเนาะคำถามคือผมจะเลือดน้อยยังไงในเมื่อ NPC ตายเอางั้นมาเลย โอ้อุ๊ยโดนอะไรอะแรงจัง เฮ้ยเอาพี่โดนเลยอ๋อโดนนี่ต่อยโดนนี่ต่อยโอเคโอเคโอ้ตาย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 เอาทุกคนเรามาดู beatdown กัน
やれやれ。
beatdown หนึ่งตัว G หรือตัว H นะตัว H เนาะหนึ่งสองสาม
よく見たな。
โคตรเท่
やれやれ。もっと趣味が悪くなるんだからな。顔面の形の方が。
โอ้โหสะใจมาก โอ้ย เรียบร้อยตายเลย ทุกคนแล้วก็ระบบของเกมนี้ครับในเมื่อเราฆ่าศัตรูได้เลือดเราก็จะเพิ่มขึ้น นะครับผมก็ถือว่าดีนะ เนี่ยตอนเราไม่มีเลือดเนี่ยเราเดินช้าเดินลำบากมากนะครับ ก็ผมก็มาแนะนำ map ให้เล่นกันหน่อยละกันก็ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับ map AUT นะครับชื่อย่อของเขาเนาะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันนะถ้าชอบมากๆเนี่ยผมก็อาจจะหาวิธีการทำ stand เยอะๆให้คุณลองทำกันดูก็ได้นะครับขอบคุณที่ทุกคนมารับชมครับเจอกันครับบ๊ายบายจ้า